สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เนี่ยก้าวไปกับเมี่ยวนะฮะก็พาเพื่อนๆบุกลุยมาถึงที่จังหวัดสระบุรีนะครับแล้วก็ด้านหลังผมนี่คือ Country Cafe นะครับอยู่ที่ ตำบลชะอมนะครับอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะฮะคือที่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นทั้งคาเฟ่ร้านอาหารแล้วก็ที่พักนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะที่นี่โหที่พักแบบสุดยอดมากนะฮะด้านในเนี่ยจะมีที่พักให้เราแบบเลือกแบบหลายแบบมากๆนะฮะแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็คือจะมีลำธารให้เราไว้เล่นน้ำผ่อนคลายด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยบุกลุยเข้าไป ดูบริเวณด้านในกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกคาเฟ่ร้านอาหารหรือที่พักนะครับก็จะได้ไว้ให้เป็นจะได้ให้เพื่อนๆเนี่ยไว้เป็นไอเดียนะฮะเวลาเพื่อนๆท่านไหนเบื่อๆนะฮะเสาร์อาทิตย์ก็สามารถมาที่จังหวัดสระบุรีใกล้ๆตรงนี้ได้นะครับเราเข้าไปดูด้านในกันครับ
Oh, I guess I'll never know.
เข้ามาเราก็เจอ reception นะฮะเอาไว้เช็คอินห้องพักนะครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณล็อบบี้ของ โรงแรมนะครับ
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna
เดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารกัน อันนี้ก็เป็นอาหารแบบทานง่ายๆนะก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองของภูเก็ตนะฮะ ก็จะมีพวก ติ่มซำนะครับ แล้วก็อะไรนะครับ สิบจวนนะฮะ เป็นเครื่องยาจีนดั้งเดิมของภูเก็ตนะครับ ใส่สมุนไพร แล้วก็หยกฉ่อยนะฮะ นี่ก็เป็นอาหารพื้นเมืองของชาวภูเก็ตเหมือนกันฮะ มีทั้งบะหมี่ฮกเกี้ยน ก๋วยเตี๋ยวผัดนะครับ แล้วก็ ขนมจีนนะครับ ครับนี่อะไรครับ
อันนี้เป็นขนมจีนนะคะ
อ๋อขนมจีนนะครับ
ค่ะ
โหน่าทานมากเลยเราสั่งนะครับ ร้านบรรยากาศน่านั่งนะฮะก็ร่มรื่นฮะเหมือนเราอยู่ในสวนนะฮะ เสียงนกจุ๊บจับจุ๊บจับ
And even when you're next to me, I feel like
โอ้โหในร้านนี้แบบชิลนะฮะแต่ว่าช่วงกลางวันนี่ก็คงนั่งบริเวณแถวนี้ไม่ได้นะเพราะว่าแดดค่อนข้างร้อนมากๆนะครับ พาเพื่อนๆไปดูบริเวณด้านในห้องพักนะครับ ของ Country Cafe นะฮะบรรยากาศร่มรื่นมากนะเหมือนเราอยู่ในป่าเลยนะครับ บรรยากาศดีมากที่นี่เขาต้นไม้ร่มรื่นนะฮะ
So slow.
ห้องพักที่นี่เขาจะค่อนข้างหลากหลายนะฮะมีหลากหลายสไตล์มีทั้งแบบ ห้องพักที่เป็นบ้านไม้แล้วก็เป็นเป็นเต็นท์นะครับ บ้านพักนะฮะเป็นแบบเป็นไม้นะฮะ ก็เดินขึ้นบันไดไปนะฮะก็ จะเจอราวตากผ้า ที่นั่งเล็กๆนะครับ ก็เราเปิดประตูเข้าไปบริเวณด้านในเนี่ยก็จะมี เก้าอี้นะครับโอ้เตียงนอนนี่ ก็จะมีมุ้งนะครับแหมสไตล์เจ้าหญิงนะฮะ นอนสบายมากๆนะฮะก็จะมีทีวีอำนวยความสะดวกมีตู้เย็นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นห้องพักประเภทนี้เนี่ย เขาก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวห้องพักเลยนะครับ ห้องน้ำนะครับก็จะมี ไว้อาบน้ำสะอาดสะอ้านดีนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยสำหรับราคาห้องพักนะครับถ้าเป็นห้องพักที่เป็นบ้านเป็นหลังแบบนี้นะก็จะมีห้องน้ำในตัวเนี่ยราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นกระโจมแบบนี้นะครับคือห้องน้ำเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านนอกนะครับก็ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ด้านในเนี่ยเข้าไปถึงก็จะเป็น เตียงนอนเลยนะแล้วก็จะมี มุ้งด้านบนนะครับแล้วก็จะมีทีวีมีโคมไฟมีโต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆให้เรานั่งกับพื้นนะครับ แล้วก็จะมี ตู้เย็นด้วยนะครับไว้คอยบริการฮะแอร์เย็นฉ่ำใจดีเหมือนกันนะครับสำหรับเต็นท์กระโจมด้านข้างก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวนะฮะอยู่บริเวณกระโจมก็ มี ห้องอาบน้ำก็สะอาดนะฮะปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วก็มีชักโครกอ่างล้างมือครบเลยนะครับ พาไปดูแบบเต็นท์สี่เหลี่ยมนะฮะคือเต็นท์สี่เหลี่ยมเนี่ยเขาก็จะมี ห้องน้ำที่อยู่ด้านในใช่ไหมฮะราคาเนี่ยก็จะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็เป็นราคาไม่แพงนะฮะย่อมเยามากนะครับ เต็นท์นี้นะฮะราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปดูบริเวณด้านในฮะคือเต็นท์สี่เหลี่ยมจะมีข้อดีตรงที่ว่าเขามีห้องน้ำอยู่ด้านในเต็นท์เลยไม่ต้องออกมาด้านนอกนะฮะ นี่ก็จะเป็นเตียงนอนนะฮะขนาดใหญ่แล้วก็ มีแอร์บริเวณด้านในเต็นท์นะฮะซึ่งก็ จะไม่ไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวนะฮะที่อยู่ด้านใน มีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมเช่นกันนะครับ แล้วก็มีตู้เย็นทีวีนะครับ เดินมาถึงแล้วนะฮะผมแนะนำนะฮะห้องพักเบอร์ เอ เก้า นะฮะเป็น เรือนไทยไม้นะฮะซึ่งอยู่ติดลำธารนะฮะนี่ก็เป็นประตูที่เราออกไปสู่ลำธารด้านหลังนะฮะเราก็สามารถที่จะเล่นน้ำได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เป็นสระว่ายน้ำนะครับที่อยู่ภายใน ที่พักนะครับก็จะมีทั้งสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ด้วยนะครับ บริเวณด้านหลังก่อนออกลำธารนะครับเขาก็จะมีพวก ที่นั่งนะครับ ไว้ให้เราคอยบริการพวกแบบปิ้งย่างชาบูอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ร่มรื่นนี่ฮะที่นี่ก็ค่อนข้างจัดเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ตรงส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นห้องอาหารนะครับ มีเป็นห้องแอร์นะฮะนั่งสบายๆหรือว่าจะนั่ง outdoor ก็ได้นะครับ
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
เมนูอาหารน่าทานมากนะครับ ก็มีทั้งแบบเมนูอาหารไทยนะครับ แล้วก็มีเมนูอาหารใต้ด้วยนะครับ ขนมจีนน้ำยา อันนี้ก็เป็นแกงต่างๆนะครับ
เป็นชุดหรือว่าเป็นจาน
ส้มส้มตำก็มีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกขาหมูขาหมูมันโถก็มีนะครับ รวมถึงพิซซ่าก็มีให้อาหารฝรั่งด้วยนะมีทั้งสเต็กสปาเกตตี้ครบเลย อันนี้เป็นเซตขนมจีนน้ำยาปูนะฮะก็จะมีผักมาให้ แล้วก็ เส้นขนมจีนน้ำยา ใบเหลียงผัดไข่ก๋วยเตี๋ยวผัดนะครับ มาที่ร้านนี้อย่าลืมนะครับน่าทานมากเลย เป็นเส้นใหญ่ผัดแล้วก็ เหมือนราดหน้านะ แล้วก็จะมีแบบไข่แบบคุกกิกมาเลย ว้าว แล้วก็ใส่แบบเครื่องซีฟู้ดมาด้วย ขาหมูมันโถนะฮะมาเป็นขาโตๆเลย น่าทานมากแล้วก็นี่ฮะมันโถฮะสี่ลูกนะครับ โอเคโอ้โหเนื้อฉ่ำนุ่มโอ้โหเอ็นอยู่ใน ควันขึ้นเลยฮะ แหมผมมาช้าไปแป๊บเดียวนี่อดทานเลยนะครับ
นี่ไปด้วยกันบ่อยรู้งานนะ
โรตีแกงไก่นะครับ Country Cafe ก็เป็นอีกหนึ่งที่พักนะครับ ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่ น่าพักนะฮะค่อนข้างร่มรื่นแล้วก็เงียบสงบดีมากๆเลยนะครับ มีครบทุกอย่างฮะมามาอยู่ที่นี่เราก็ไม่ต้องออกไปไหนเนาะมีทั้งแบบ ร้านอาหารสระว่ายน้ำลำธารนะครับ
Secrets start in your heart.